วันนี้ท่านอาจารย์สุจินต์ท่านมาเยี่ยม ลูกศิษย์หลวงปู่ดูล เข้าไปหาหลวงปู่ก่อนหลวงพ่อ หลวงปู่เป็นคนบวชให้เป็นอุปัชฌาย์เดิมท่านอยู่กับหลวงปู่หลุย เสร็จแล้วก็ไปบวชอยู่กับหลวงปู่ดูล รู้จักกับหลวงพ่อมา ตั้งแต่ปี 25ตอนนั้นพระทางสุรินทร์ บอกมานี่ โยมปราโมทย์มานี่จะแนะนำให้รู้จักหลวงปู่แหวนน้อย ท่านฉายาสุจินโน ท่านอยู่แม่สอดนะ ใคร ไม่กลัวมาลาเรีย ไม่กลัวโรคเท้าช้างไม่กลัว เลือดไข้เลือดออกนะก็ไปเยี่ยมได้ ท่านใจแข็งนะเป็นคนที่เข้มแข็ง เมื่อก่อนท่านอยู่ที่ปทุม หลวงพ่อเคยไปเยี่ยมท่านอยู่ปทุม
ตอนนั้นเป็นท้องนาเลย เป็นท้องนา ไปถึงนะท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ตากแดดตัวเกรียมตัวไหม้เลย ถามท่านว่าโอ้หลวงพี่ทำไมภาวนามันทุกข์ขนาดนี้ ท่านบอกว่าท่านทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์ เป็นแบบอย่างพวกเรานะต้องศึกษา ครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์นะ กว่าจะดีได้ไม่มีฟลุกหรอก แลกมา สาหัสสากัน แต่ละองค์แต่ละองค์นะไม่มีลูกฟลุกนะ ภาวนามาอย่างล้มลุกคลุกคลานทุกคนทุกคนเลย งั้นพวกเราภาวนาเราอย่านึกว่า เหยาะๆแย่ๆแล้วจะได้ ฆราวาสเนี่ยมีจุดอ่อนคือไม่ต่อเนื่อง จุดอ่อนอยู่ที่ความต่อเนื่อง เอาไม่จริงอ่ะถ้าเอาจริงก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ใจไม่ถึงหรอกเหยาะๆแย่ๆทำบ้างหยุดบ้างทำบ้างหยุดบ้าง คนไม่จริงก็ได้ของไม่จริง คนจริงๆคนจริงนะต้องใจถึงจริงๆใจถึงจริงต้องเข้มแข็ง มีความอดทนอดกลั้น ขันตินะสำคัญมากนะขันติ จะเก่งแสนเก่งนะแต่ว่าทำเหยาะๆแย่ๆไม่ได้กินหรอก ต้องพากเพียรจริงๆเลยแล้วคำสอนทั้งหลายนะมัน สับสนโอลหม่านมากนะยุคนี้ ต้องศึกษาด้วย จริงอย่างเดียวจริงแบบวัวแบบควายใช้ไม่ได้ ต้องศึกษาว่าจริงๆพระพุทธเจ้าสอนอะไร ศึกษาให้ถ่องแท้นะคำสอนซึ่งคลาดเคลื่อนนี่เต็มไปหมดเลย ซึ่งน่าสงสาร คนจำนวนมากที่แสวงหาทางพ้นทุกข์ แทนที่จะพ้นทุกข์กับทุกข์มากกว่าเก่าก็เยอะนะ บางคนภาวนาจนเป็นบ้าเป็นบอไป ภาวนาจนพิกลพิการนะหลังเดี้ยงคอเดี้ยง เจ็บปวดไปทั้งตัวทรมานเหมือนคนพิการไปเลยก็มีเยอะแยะไป ภาวนาแล้วบ้าก็มีเยอะแยะไป ก็ไม่ศึกษาให้ดีซะก่อน อาศัยว่าเชื่อถ้าจะดีแล้ววิธีนี้ ทำไปทุ่มเทลงไปยิ่งทุ่มเทหนักก็ยิ่งเจ็บหนัก คือเดินไม่ถูกช่องนะไม่มีช่องให้เดินเดินชนกำแพงขยันเดินเนื้อเอาหัวโขกเปรี้ยงเปรี้ยงไปไม่ได้กินหรอก คำสอนที่วิปลาสคลาดเคลื่อนทุกวันนี้เต็มไปหมด มันไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐานที่แท้จริง ถ้าเป็นการเจริญสติปัฏฐานที่แท้จริงต้องได้ผลเร็ว มีคำว่าเร็วนะต้องได้ผลเร็วด้วย ต้องรู้กายต้องรู้ใจตามความเป็นจริงถึงจะได้ผลเร็ว บางคนแทนที่จะคิดว่ารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงก็ไม่คิดอย่างนั้น คิดไปอย่างอื่นมีสอนกันนะระดับ สำนักใหญ่ๆก็ยังมีเลยสอนให้ดับเวทนา สอนให้ดับเวทนา เวลาเราจะหยิบจะจับอะไรนะให้เพ่งไว้ที่มือกำหนดไปเรื่อยๆนะ รู้สึกอยู่ที่มือนะ ไม่สนใจความรู้สึกตัวไม่สนใจจิต เรียกว่ามีสัญญาวิราคะเพ่งรูปแล้วมีสัญญาวิราคะ ในที่สุดมันก็ดับเวทนาลงไป ดับเวทนาพร้อมกับอะไรพร้อมกับจิต ภาวนาแล้วเหลือแต่ร่างกายตัวแข็งทื่อๆอยู่นั้น ไม่มีจิต มีอยู่ภูมิเดียวที่ไม่มีจิตคืออสัญญาสัตตาภูมิพรหมลูกฟัก ภาวนาแล้วเป็นพรหมลูกฟักที่ว่านิพพานเพราะว่าตรงนั้นไม่มีกิเลสมันมีกิเลสไม่ได้มันมีแต่วัตถุมีแต่ร่างกายไม่มีกิเลส ถ้าศึกษาให้ดีซะก่อนนะจะพบว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ดับเวทนา จริงอยู่นะท่านพูดนะ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับใช่ไหม เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับแต่ท่านไม่ได้สอนให้ดับเวทนา สับสนไปเองนะได้ยินคำว่าดับดับคิดว่าจะไปดับมัน ในความเป็นจริง เวทนาเนี่ยเป็นเจตสิกชนิดหนึ่ง ที่เกิดร่วมกับจิตทุกๆดวง เมื่อไรมีจิต เมื่อนั้นต้องมีเจตสิกและเจตสิกที่ต้องเกิดทุกทีเลยคือเวทนา งั้นจะดับเวทนาก็ทำได้ทางเดียวคือดับจิตดับจิตก็มีอยู่ภูมิเดียวคือพรหมลูกฟัก เนี่ยเดินพลาดตีความคำสอนคลาดเคลื่อนไปคิดว่าเวทนาดับ ตัณหาก็ดับใช่ไหมอุปาทานดับภพดับชาติดับทุกข์ดับ คิดจะดับทุกข์ด้วยการไปดับ ตัวเวทนา ถามว่าเวทนาเป็นองค์ธรรมชนิดไหน เวทนาเป็นวิบากนะ วิบากเป็นผลของกรรม วิบากเป็นสิ่งที่ดับไม่ได้ ถ้าผลมันหมดวิบากมันถึงดับ เวทนาไม่ใช่กิเลสที่จะไปดับเอาตามใจชอบนะ แม้กระทั่งกิเลสนะก็ดับไม่ได้ ในความเป็นจริงสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุถ้าเหตุดับมันถึงจะดับไม่มีใครไปดับอะไรได้หรอก นี่บางคนมุ่งไปดับเวทนา มันไม่ใช่ดับอย่างนั้น ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย จะมีองค์ธรรมอยู่3ชนิด ปฏิจจสมุปบาทมี12งาน12ขั้น12เขาเรียกอะไร องค์ธรรม12ตัว มีอยู่3กลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกิเลส กลุ่มที่เป็นกิเลสเนี่ย ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อวิชชาตัวหนึ่ง ตัณหาตัวหนึ่งอุปาทานตัวหนึ่ง อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งอริยสัจ ตัณหาคือความทยานอยากของจิตอยากได้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ลักษณะของความอยากก็มีสามัญ อยากได้เสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่ากามตัณหา อยากจะมีสภาวะอันใดอันหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าภวะตัณหาอยากจะดับสภาวะทั้งหลายทั้งปวงลงไปเรียกว่าวิภวะตัณหา อยากให้มีภาวะอยู่นะ ก็เป็นสัสสตทิฏฐิ อยากให้มันเที่ยง อยากให้ภาวะทั้งหลายดับไปที่เรียกว่าวิภวะตัณหานะคืออุเฉททิฏฐิอยากให้ศูนย์เช่นคิดว่าภาวนาแล้วจิตดับไปหมดเลยแล้วก็เป็นนิพพาน ความจริงเป็นวิภวะตัณหานะ ผลักดันอยู่ ในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มีอวิชชาตัณหาอุปาทานนี่แหละเป็นส่วนของกิเลส กิเลสเนี่ยมีสภาวะซึ่งเป็นตัวผลักดันให้เกิดการกระทำกรรม ในปฏิจจสมุปบาทมีตัวที่เป็นกรรมอยู่คืออะไรคือสังขาร อวิชชาปัจจยาสังขาราใช่ไหม อวิชชาเป็นปัจจัยของสังขาร เป็นตัวสังขารนี่เป็นตัวกระทำกรรมคือความปรุงแต่งนั่นเอง ปรุงอะไรบ้าง แล้วก็ปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างปรุงความไม่มีอะไรบ้าง อีกตัวหนึ่ง ถัดจากนั้นตัวที่เป็นตัวกรรม อีกตัวหนึ่งก็คือตัวภพ ที่บอกว่า ตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโว ตัณหาเนี่ยเป็นตัวโลภะอุปาทานเป็นโลภะที่มีกำลังกล้านี่เป็นกิเลสด้วยกันนะทำให้เกิดการกระทำกรรมคือการสร้างภพในใจ แม้ใจเราสร้างภพอยู่ตลอดเวลา สร้างภพน้อยภพใหญ่ภพของมนุษย์ภพของเดรัจฉานภพของเปรตภพของอสุรกายภพเทวดาภพของพรหม ใจเรานะสร้างภพหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ภพพวกนี้นะถ้าแจกแจงออกไปก็เป็นภพในกามภูมิพวกหนึ่งนะ ในรูปภูมิในอรูปภูมิ คือสร้างภพทั้งสิ้นเลย ตัวที่จิตที่ทำงานจิตที่สร้างภพนี่เรียกว่าทำกรรม ถ้ากิเลสดับเนี่ยจิตจะเลิกทำกรรมถ้ายังมีกิเลสอยู่จิตยังทำกรรมอยู่ ที่เหลือนั้นเป็นวิบากละ ตั้งแต่สังขาราปัจจยาวิญญาณ สังขารเป็นปัจจัยของวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปเนี่ยตัววิญญาณตัวนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยของอายตนะ อายตนะเป็นปัจจัยของผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยของเวทนา5 อัน 6 อันอะไรเนี่ย เป็นวิบากทั้งสิ้นเลย ทำอะไรไม่ได้นะเป็นผลของกรรมละ แก้ไขอะไรไม่ได้ต้องรับอย่างเดียวนะ วิบากถัดไปนะ ที่เกิดจากภพ ก็คือชาติกับทุกข์ชาติชรามรณะอะไรพวกนี้ความทุกข์ทั้งหลายความทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ละได้ความทุกข์เป็นวิบากนะใช่ไหม ธรรมะของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งมากนะเพราะงั้นเวลาละเนี่ยไม่ใช่ว่าไปไล่ดับตัวโน้นตัวนี้เอาตามใจชอบ ต้องดูอะไรเป็นต้นตอที่แท้จริงต้นตอที่แท้จริงคืออวิชชา แล้วทำไงจะละอวิชชาจะดับอวิชชาได้ ไม่มีใครดับอวิชชาได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดวิชาอวิชชาจะดับเอง วิชาเหมือนแสงสว่างนะอวิชชาคือความมืด ทันทีที่แสงสว่างเกิดขึ้นความมืดก็หายไปเอง เพราะงั้นไม่ต้องมุ่งหน้าดับอวิชชานะมุ่งหน้าทำวิชาให้เกิดขึ้นมา วิชาอันแรกก็คือการรู้แจ้งในกองทุกข์ ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งเมื่อไหร่ก็ละสมุทัยอัตโนมัติแจ้งนิโรธเมื่อนั้นเกิดอริยมรรคเมื่อนั้น งานจริงๆคือการรู้ทุกข์สิ่งที่เรียกทุกข์ก็คือรูปนามกายใจนี่เอง การที่เรามีสติรู้กายรู้ใจตรงตามความเป็นจริงนี่แหละเรียกว่าสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นท่านถึงสอนว่าสติปัฏฐานเป็นทางสายเดียว ที่จะทำให้ไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ หน้าที่เราต้องรู้กายต้องรู้ใจตามความเป็นจริงรู้ไปเรื่อยๆนะ วันหนึ่งก็เกิดความรู้จริง ความไม่รู้คืออวิชชาดับไปกระบวนการทำงานเพราะความไม่รู้ก็จะดับลงทั้งสายเลย งั้นภาวนานะให้ได้หลักนะ งานเราไม่มีงานดับเวทนาไม่มี งานดับสังขารไม่มีนะ งานหยุดคิดไม่มีทำไงจะไม่คิด งานทำยังไงจิตจะสงบอยู่แต่ความว่างภาวนาแล้วเอาแต่ความว่างอย่างเดียวน้อมจิตไปสู่ความว่างอย่างเดียว นี่ใช้ไม่ได้ทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้น้อมจิตไปสู่ความว่าง พระพุทธเจ้าสอน สติปัฏฐานนะฮะ สอนกายานุปัสสนามีสติตามรู้กายอยู่เนืองๆสอนเวทนานุปัสสนามีสติตามรู้เวทนาอยู่เนืองๆสอนจิตตานุปัสสนามีสติตามรู้จิตเนืองๆสอนธรรมานุปัสสนามีสติตามรู้สภาวะธรรมเนืองๆท่านไม่ได้สอนสุญญตานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่มี ไม่ได้สอนให้ไปรู้ความว่าง นะ แต่ว่าเมื่อไรที่เรารู้กายรู้ใจแจ่มแจ้งนะตรงตามความเป็นจริง ตัณหาจะดับเองเราจะเห็นนิพพานมันว่างเอง หลวงปู่ดูลท่านจะสอนว่าว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่าง ท่านจะสอนอย่างนี้ อันนี้เป็น ผลจากการที่เราเจริญสติปัฏฐานเต็มที่แล้ว จนจิตมันเป็นจิตหนึ่ง จิตหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ใช่พระอรหันต์จะไม่มี มีก็มีได้ชั่วขณะเท่านั้นชั่วขณะสองขณะตอนที่เกิดอริยมรรคอริยผลแต่ละขั้นแต่ละขั้นมีนิดเดียว ในความเป็นจริงแล้วจิตหนึ่งเป็นจิตของพระอรหันต์ ที่ว่างสว่างบริสุทธิ์ มีพระไปถามหลวงปู่ดูลบอกว่าท่านอยู่กับอะไรท่านบอกอยู่กับรู้ พระถามว่ารู้คืออะไรท่านบอกว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่าง ความจริงท่านตอบแบบเลี่ยงๆนิดนึงนะ ตอบแบบออมๆนิดนึง ถ้าจะพูดจริงๆท่านอยู่กับจิตหนึ่งนั่นแหละ ที่ว่ารู้รู้นั่นแหละก็คือจิตหนึ่งนั่นเอง จิตซึ่งไม่ปรุงแต่งจิตซึ่งไม่เข้าคู่ จิตของพวกเรายังเวียนอยู่ในธรรมที่เป็นคู่คู่เช่นเวียนอยู่ในสุขบ้างทุกข์บ้างกุศลบ้างอกุศลบ้างหยาบบ้างละเอียดบ้างภายในบ้างภายนอกบ้าง ในที่ใกล้ๆบ้างไกลๆบ้างอยู่ใกล้บ้างไกลบ้าง อยู่ในอดีตบ้างปัจจุบันบ้างอนาคตบ้างนี่จิตมีที่เวียนไป แต่จิตหนึ่งไม่มีที่เวียนไปจิตหนึ่งเป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นแหละ จิตหนึ่งธรรมหนึ่ง มีอันเดียวรวดไม่มีคู่เพราะว่าอะไรเพราะพ้นจากความปรุงแต่งทำไมพ้นจากความปรุงแต่งเพราะเจริญสติปัฏฐานเต็มภูมิแล้ว งั้นงานของพวกเรามีแต่เจริญสติปัฏฐานนะ เมื่อเจริญสติปัฏฐานเต็มภูมิแล้วเนี่ยจิตเราว่างอยู่ทั้งวันน่ะ ว่างสว่างบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าจิตเข้าถึงสภาพที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ จิตไร้ขอบไร้เขตนะกว้างขวางใหญ่โตไม่มีขอบมีเขต ไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้ง จิตของเรามีขอบมีเขตรู้สึกไหม รู้สึกไหมจิตมันจะมีขอบมีเขตไม่มีขอบเขตมี จำความจำกัดอยู่นะ พอปล่อยวางจิตจริงๆจะไม่มีขอบมีเขตเลย สภาวะธรรมทั้งหลายเนี่ยจิตไม่หยิบฉวยขึ้นมาสภาวะธรรมทั้งหลายเลยกลายเป็นหนึ่ง ถ้าหยิบฉวยขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะมีสภาวะแห่งความเป็นคู่คู่ขึ้นมา ถ้าไม่หยิบฉวยก็เป็นหนึ่ง จิตก็เป็นหนึ่งธรรมก็เป็นหนึ่งนะ อันนี้แหละที่พระสารีบุตรเคยถาม ปริพาชกกุณฑลเกสี ว่าอะไรชื่อว่าหนึ่ง ปริพาชกนั้นตอบไม่ได้ปริพาชิกานั้นตอบไม่ได้ ท่านเลยเฉลยว่าพุทธมนต์ชื่อว่าหนึ่งพุทธมนต์ไม่ใช่อะไรเลยคือธรรมที่เป็นหนึ่งนี่เอง ไม่เป็นคู่ตราบใดยังเป็นคู่ก็ยังเวียนไปอีก งั้นให้เรามีสติรู้กายรู้ใจไว้นะ รู้สิ่งที่เป็นคู่คู่นี้แหละ สุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างชั่วบ้างให้เรียนรู้สิ่งที่เป็นคู่แล้ววันหนึ่งจะเจอสิ่งที่เป็นหนึ่ง ให้ดูให้ดีอารมณ์ทั้งหลายในสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นมาให้เราเรียนรู้นั้นเป็นอารมณ์ที่เป็นคู่ทั้งสิ้น เช่นหายใจออกกับหายใจเข้าเห็นไหมเป็นคู่คู่เรียนรู้เป็นคู่คู่ ยืนเดินนั่งนอนนี่ก็เป็นคู่หมายถึงว่ามีตัวเทียบเคียงคำว่าคู่ไม่ใช่แปลว่าสองนะหมายถึงมีสิ่งซึ่งเทียบเคียงได้ไม่ใช่มีอันเดียว ยืนเดินนั่งนอนนี่มีสี่อัน หรือเวทนามีสุขมีทุกข์มีเฉยๆมีสามอัน หรือจิตใช่ไหมจิตมีราคะไม่มีราคะนี่หนึ่งคู่จิตมีโทสะไม่มีโทสะนี่หนึ่งคู่จิตมีโมหะไม่มีโมหะนี่คู่หนึ่ง จิตฟุ้งซ่านกับจิตหดหู่อีกคู่หนึ่ง ให้เราเรียนทำคู่ เรียนเป็นคู่คู่ทำไมต้องเรียนเป็นคู่คู่เรียนสิ่งซึ่งเป็นคู่เพื่อจะได้เห็นว่าแต่ละอันแต่ละอันนั้นไม่เที่ยง แต่ละอันแต่ละอันทนอยู่ไม่ได้นานแต่ละอันแต่ละอันบังคับไม่ได้ เรียนเพื่อให้เห็นตรงนี้นะ เช่นเราเห็นว่าความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยๆก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยงเลือกก็ไม่ได้ด้วยว่าจะสุขหรือจะทุกข์หรือจะเฉยๆหรือยืนเดินนั่งนอนเห็นไหมมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆบังคับมันไม่ได้หรอกขืนอยู่นั่งอยู่อิริยาบถเดียวนานๆนะความทุกข์บีบคั้นนี่ร่างกายถูกความทุกข์บีบคั้นมากทนไม่ไหว ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ หายใจออกแล้วก็อยู่นิ่งไม่ได้ใช่ไหมหายใจออกตลอดเวลาไม่ได้ ต้องสลับด้วยหายใจเข้าเพราะอะไรเพราะความทุกข์มันบีบคั้น เนี่ยให้รู้อย่างนี้นะเห็นไหมความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็หายโกรธไม่มีใครโกรธได้เป็นชั่วโมงนะไม่มีใครโกรธได้แม้แต่นาทีเดียว ความจริงความโกรธเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแต่มันต่อเนื่องซ้ำๆๆๆเราเลยรู้สึกว่าเราโกรธได้เป็นวันๆเนี่ยถ้าเราสติดีเราจะเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นี่เรียนหนึ่งคู่เพื่อจะได้เห็นความเกิดดับนั่นเอง ถ้าเรียนทำเดี่ยวๆก็ไม่มีความเกิดดับเพราะฉะนั้นนิพพานไม่มีเกิดดับ นิพพานเที่ยง นิพพานไม่มีทุกข์เพราะไม่มีอะไรเสียดแทงไม่มีอะไรบีบคั้น นั้นให้เราเรียนสิ่งซึ่งเป็นคู่คู่นี่เองก็คืออารมณ์ทั้งหลายในสติปัฏฐานคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะคอยรู้ลงไปเรื่อย ในที่สุดจะเห็นว่าสภาวะทั้งหลายทั้งปวงเกิดแล้วดับทั้งสิ้น ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็ได้เป็นพระโสดาบัน แต่หลังจากนั้นก็ตามรู้กายรู้ใจต่อไปอีก อย่าดิ้นรนอย่าค้นคว้า ไม่มีใครสามารถดิ้นรนค้นคว้าเพื่อให้เกิดมรรคผลนิพพานได้เมื่อวานเรื่องเมื่อวานมั้งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟัง ว่าที่ครูบาอาไปอ่านพระสูตรเจอ นี่พระพุทธเจ้าสอนบอกภิกษุทั้งหลาย เหมือนชาวนาผู้ปฏิบัติเนี่ยเหมือนชาวนา ชาวนาทำนา กระบวนการทำนาก็มีหลายอย่างมีหลายขั้นตอนใช่ไหม ทำนาก็ต้องไปไถนาก่อนไถนาแล้วก็ต้องหว่านข้าวดำนาอะไรเงี้ยนะ หลังจากนั้นก็ต้องคอยดูแลให้มันมีน้ำพอดีพอดีน้ำมากก็เอาออกน้ำน้อยก็เอาเข้าอะไรเงี้ยดูแลไป ท่านบอกเนี่ยชาวนาทำหน้าที่เหล่านี้เองนะ เมื่อทำไปถึงจุดหนึ่งข้าวจะออกรวงของมันเอง ชาวนาไม่ได้ทำให้ข้าวออกรวงได้นะ แต่ชาวนานี่แหละทำนาอย่างนี้แหละ ข้าวมันออกรวงของมันเอง การปฏิบัติก็เหมือนกัน พวกเรามีหน้าที่ ศึกษาเรื่องศีลเรื่องจิตเรื่องปัญญาเรื่องไตรสิกขานั่นเองศีลอธิศีลสิกขาอธิจิตติสิกขาอธิปัญญาสิกขา ถ้าพวกเราศึกษาเรื่องศีลเรื่องจิตเรื่องปัญญาแก่รอบจริงๆนะอริยมรรคจะเกิดขึ้นเอง งั้นไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดนะอริยมรรคเกิดเองงั้นอย่าไปน้อมใจนะบางคนน้อมใจเข้าไปหาความนิ่งความว่างกล่าวว่าทำอย่างนี้แล้วจะเกิดมรรคเกิดผลไม่เกิดหรอก หรือบางคนไปทำอย่างโน้นทำอย่างนี้กำหนดโน้นกำหนดนี้นะหวังว่าอริยมรรคจะเกิดไม่เกิดหรอก ต้องมีศีล มีจิตสิกขามีปัญญาสิกขา อริยมรรคถึงจะเกิด เพราะฉะนั้นให้เรามีสตินะรู้กายรู้ใจไปอย่างนี้ตามความเป็นจริงเนี่ยเราจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมา ค่อยๆฝึกไป ถึงวันหนึ่งจิตก็จะก้าวกระโดดต่อไปเป็นลำดับลำดับ เบื้องต้นเห็นก่อนว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราได้พระโสดาบัน ตัวเราไม่มีรู้สึกอย่างนี้ เวลาเป็นพระโสดาบันแล้วนะ ทุกครั้งที่มองลงมาในจิตในใจตัวเองจะไม่มีเงาของความเป็นตัวเราแม้แต่นิดเดียว มีจำนวนมากนะคิดว่าได้พระโสดาบันดูลงมาแล้วเห็นเงาของความเป็นตัวตนแอบอยู่ไหวๆแล้วทำเป็นไม่เห็น ฉันไม่มีนะฉันไม่มีฉันไม่มีนะ โกหกตัวเอง หลอกลวงตัวเองนะ งั้นใครคิดว่าได้โสดาแล้วลองดูเข้าไปถึงจิตถึงใจ มีความเป็นเราแฝงอยู่บ้างไหมมีเงาของความเป็นตัวตนอยู่บ้างไหม บางคนภาวนานะพอรู้สึกตัวขึ้นมาดูลงมาไม่มีเรานี่ เพราะอะไรเพราะในขณะที่มีสติอยู่ไม่มีเราอยู่แล้ว ความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ยชื่อสักกายทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเป็นอกุศลธรรมอกุศลธรรมไม่เกิดร่วมกับสติ งั้นเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีสักกายทิฏฐิ เมื่อไรขาดสติเมื่อนั้นมีสักกายทิฏฐิ หลังจากนั้นก็รู้กายรู้ใจต่อไปอีก มันเห็นแจ้งขึ้นมามันก็ตัดครั้งที่สองครั้งที่สามจนครั้งที่สามเนี่ยใจมันจะเด่น มันรู้ความจริงแล้วว่าการที่จิตไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือหลงไปคิดในเรื่อง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สิ่งเหล่านี้นำความทุกข์มาให้จิตที่เลยไม่หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสมาธิบริบูรณ์ขึ้นมาจิตตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นภูมิของพระอนาคามี ถ้าสติปัญญาแก่รอบต่อไปอีกนะจะเห็นอีกตัวจิตผู้รู้นั่นแหละตัวทุกข์ล้วนๆถ้าอย่างนี้มันเห็นตัวจิตผู้รู้เป็นทุกข์ล้วนๆนะบางท่านเห็นว่ามันเป็นทุกข์ล้วนๆเพราะมันไม่เที่ยง บางท่านเห็นมันเป็นทุกข์ล้วนๆเพราะมันถูกบีบคั้นบางท่านเห็นว่ามันเป็นทุกข์ล้วนๆเพราะมันไม่ใช่ตัวเรานี่แง่มุมของการเห็นว่าเป็นทุกข์ล้วนๆไม่เหมือนกันนะมีทั้งสามแบบ พอเห็นแล้วมันจะสลัดจิตทิ้งไปแล้วไม่ยึดถือจิตไม่ยึดถือจิตแล้วจะไม่ยึดถืออะไรในโลกอีก จิตก็จะเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงสันติก็คือพระนิพพานนั่นเองนิพพานคืออะไรนิพพานคือสันติจำไว้นะ นิพพานมีสภาวะธรรม มีเรียกว่ามีสันติลักษณะ มีสันติลักษณะนี่สวนสันติธรรมก็คือสวนนิพพานนั่นแหละนะ ค่อยฝึกเอานะ ขั้นแรกสุดรู้สึกตัวให้เป็นกัน คนในโลกรู้สึกตัวไม่เป็นหลงไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่ง ตอนหลงไปคิดนึกปรุงแต่งก็ลืมกายลืมใจ เมื่อไรลืมกายลืมใจก็คือไม่ได้ทำวิปัสสนาไม่ได้ทำสติปัฏฐานที่เป็นวิปัสสนา งั้นถ้าคอยรู้สึกกายรู้สึกใจขณะเดียวกันไม่เพ่งกายเพ่งใจถ้าเพ่งกายเพ่งใจนะ เป็นการทำสมถะ หรือบางทีก็เป็นสติปัฏฐานแบบสมถะ ในสติปัฏฐานมีสมถะปนอยู่ด้วยนะต้องระวังนิดนึง ทำไมท่านสอนสติปัฏฐานมีสมถะเจืออยู่ด้วยเพราะบางคนต้องทำสมถะก่อนท่านก็เลยสอนรวมไปด้วย เพื่อให้ทำอันนี้ครอบคลุมสมบูรณ์ ครอบคลุมทุกๆจริต สำหรับพวก ตัณหาจริตต้องทำสมถะก่อน พวกทิฏฐิจริตก็เจริญวิปัสสนารวดไปเลย งั้นตั้งอกตั้งใจศึกษานะศึกษาไปพอเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกแล้วเส้นทางนี้สั้นนิดเดียว เพราะว่าพระพุทธเจ้าเคยบอกท่านพระอนุรุทธะ ว่าธรรม ในพระธรรมวินัยของท่านเนี่ยเป็นธรรมแห่งความไม่เนิ่นช้า ถ้าทำมาหลายปีแล้วเหมือนเดิมล้มลุกคลุกคลานเหมือนเดิมวันนี้สงบพรุ่งนี้ฟุ้งซ่านวันนี้ดีพรุ่งนี้ร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายอย่างเงี้ย ไม่ถูกแน่ๆทำไปเนี่ย3 เดือน เดือน3 เดือนเดือน1 เดือน2 เดือน3 เดือนอะไรเนี่ยต้องเห็นผล ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกได้ ศีลสมบูรณ์ขึ้นสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นเข้าใจความเป็นจริงของรูปนามมากขึ้นอย่างเงี้ย งั้นรู้กายรู้ใจเอานะอย่าลืมตัว อย่าหลงไปอย่าเผลอไป แล้วก็อย่าเที่ยวแต่เพ่งกายเพ่งใจนะ ถ้าเราไม่เผลอเลื่อนลอยไปแล้วก็ไม่เพ่งกายเพ่งใจเราก็จะเดินสู่ทางสายกลาง ทางสายกลางทำให้เรารู้กายตรงความเป็นจริงรู้จิตตรงตามความเป็นจริง เรียกว่าทำสติปัฏฐาน นี่เป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะไม่มีทางสายที่สองให้เลือก นะเชิญไปทานข้าว วันนี้ทำไมเทศธรรม